สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับผม กลับมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวมัดรวมนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับสลับแนวทางฮานอยนะครับ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับให้เด่นสามวิ่งลูกที่สามไปนะครับผม เข้าแค่นอยพิเศษนะครับ ส่วนนอยเฉพาะกิจเข้าแค่ตัวเด่นในเด่นหน้านะครับผม นี้หลุดไปนะครับหลุดไปเข้าแค่ตัวเด่นเนาะ นะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ แตกบนล่างนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับผมสามเจ็ดแล้วก็สามเก้านะครับตรงๆเลยนะครับ สลับสายวิ่งสายรูดนะครับผม ส่วนนอยปกติแล้วก็นอย วี นะครับอันนี้หลุดไปนะครับผม นะครับก็ดีใจครับ พี พี เอฟ ซี นะครับท่านไหนที่เอาไปเป็นแนวทางนอยพิเศษนะครับ สลับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับแตกบนแตกล่างนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันที่ยี่สิบแปดต่อนะครับ แนวทางวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นให้ไปที่ ศูนย์นะครับ สายวิ่งรูดให้ไปที่ศูนย์นะครับผม สายวิ่งรูดให้ไปที่ศูนย์ ศูนย์ก็จะมี ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็ ศูนย์เก้านะครับผม ส่วนตัวเด่นสามตัวนะครับเด่นสามตัว เด่นสามตัวที่ชื่นชอบนะครับ เด่นสามตัวที่ชื่นชอบ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์สามนะครับสามชุดนะครับสำหรับสามตัวนะครับผม ส่วนตัวเด่นที่ชอบก็จะมี ศูนย์ศูนย์นะครับเนาะศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ ตัวก็จะมี ศูนย์สองนะครับผม ส่วนสามตัวที่ชื่นชอบนะครับสามตัวที่ชื่นชอบก็จะมีเจ็ดศูนย์สามนะครับผม นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณารับชมนะครับผมเนาะถึกอกถึกใจค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมสลับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวมัดรวมนะครับเด่นศูนย์วิ่งรูดที่ศูนย์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปนะครับผมขอกำลังแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับ กับสวัสดีครับ